ตื่นมา อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ มาดูนกมันคุยกันอยู่ข้างบนนะตื่นมาได้ยินเสียงเจ้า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 มาเก็บนิดนึง ไม่รู้คุยอะไรกันน่ารักดีเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้บินไปแล้ว แป๊บหนึ่งมาเก็บบรรยากาศ รอบๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่ จะ ไป แว่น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  มามามาไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะมาดูมะเขือแจ้โอ้ยดู ลูกมะเขือแจ้ตอนนี้กำลังสีเหลืองๆแถว แถวบ้านของสาวดอยเวลาเขากินมะเขือขื่นหรือมะเขือแจ้ ส่วนมากเขาจะจะรอให้มันเหลืองๆก่อนเพราะว่าเหลืองๆมันจะอร่อยนะ เหลืองๆอ่ะมันจะอร่อยเราจะเอามากินกับน้ำพริกหรือว่า กินเอามาผัดเอามาใส่กับข้าวเอามายำมันก็จะอร่อยแต่ถ้าลูกเขียวๆถ้าลูกยังเขียวๆอยู่แบบนี้แบบนี้นะ ถ้าลูกเขียวๆแบบเนี้ย มันมันจะมันจะอ่อนมันจะยังไม่อร่อยแต่ว่าถ้าลูกถ้าลูกเหลืองๆอ่ะ มันจะอร่อยแล้วมันก็จะหอมด้วยโอเคนะคะปะเดี๋ยวเราไปหาเลาะหาแว้นกันต่อ อ้าวไหนๆก็ไหนๆก็แวะมาดูดอกอัญชันอันนี้อยู่ดอกอัญชันข้างบ้านสาวดอย วันนี้น่าจะชงเดี๋ยวจะชงชาอัญชันกินสักหน่อยไม่ได้ชงนานแล้ว ดอกอัญชันมีประโยชน์หลายอย่างเอามาใช้ทั้งมาชงเป็นชาอัญชันหรือมาทำน้ำอัญชันนะคะ แล้วก็จะเอามาใช้เป็นมาแช่เอาน้ำของมันเอาเอาต้มน้ำร้อนๆแล้วก็เอาดอกอัญชันเนี่ยลงมาแช่ แล้วก็เอาสีเนาะมันจะมาสีมันก็จะจะออกแล้วทีนี้เราก็เอามาใช้ผสมอาหารผสมแป้งผสมอะไรที่เราอยากผสมอะแล้วสีของแป้งถ้าอย่างเหมือนสาวดอยเคยทำขนมบัวลอยเนาะบัวลอยอัญชันสีอัญชันอะเราก็เอาแช่เอาน้ำของมันแล้วมาผสมแป้งปั้นออกมาสีสวยมาก ปะเดี๋ยวไปเลาะต่อ ยามเช้ามา วิถีบ้านๆสาวดอยก็จะประมาณเนี่ยผู้คนขี่รถขี่เรือ นะจอดคุยกันตรงนั้นทีตรงนี้ทีแล้วก็อยู่ทางทางนี้ก็มีก็คุยกันนั่งคุยกันอยู่ในเปลใต้ถุนบ้านเนาะ อ้าวมาแอบดูกันหน่อยวันนี้น้องสาวจะทำกับข้าวอะไร อ่ะ คั่วพริกเดยไว้รอนะคะ วันนี้จะทำผัดหน่อ นะ นางกำลังซอยตะไคร้อยู่ มา ผัดหน่อค่ะ ผัดหน่อ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมงานช่างทอ แต่ว่าทอกี่ใหญ่ทอตัว สภาพไม่ค่อยโอเค ถ่ายนานไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเสียสุขภาพตา นะ ซอยค่ะ ซอย ซอยตะไคร้สำหรับจะใส่ผัดหน่อ ผัดหน่อไม้ อ่า อันนี้ผักชีใบเลื่อย ก็จะเป็นเมนูการผัดหน่อ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆสำหรับ คนบ้านๆ ชาวเขาชาวดอย แล้วก็ทั่วๆไปนะคะ สาวดอยผ้า โอเค เดี๋ยวเรา ไปผัดกัน อ้าว ตอนนี้ หน่อไม้ก็ลงผัดเรียบร้อย <laughs> ขั้นตอนการผัดก็ไม่มีอะไรหรอก ก็เอาเครื่องพริก เอาพริก เอาเครื่องแกงที่เราตำไว้แล้วแต่วันนี้จะผัดหน่อใส่มาม่านะคะ นี่วิธีกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ผัดหน่อใส่มาม่า บ้านไหนไม่เคยกิน บ้านไหนไม่เคยกินลองเอาทำไปกินดูนะ สูตรเมนูชาวดอย อร่อยแซ่บเวอร์ แล้วเวลาผัดเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงด้วยนะคะ มันจะเข้มข้น เครื่องแกงในการผัดสำหรับหม้อนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็พริก พริกเมื่อกี้คั่ว พริกเดยที่คั่วไว้ แล้วก็เอามาตำ ตำใส่เกลือนิดนึง ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม แล้วก็เอาลงผัดให้หอม แล้วก็เอาหน่อใส่ลงไปแค่นี้เองเนาะ เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้าหยอดหยอด แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ จะใส่หมูหรือใส่อะไรถ้าใส่หมูก็ขั้นตอนการผัดก็จะต่างกันไป แต่นี่เขาใส่มาม่า เขาก็เลยผัดพริกแกงก่อน อ่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ แต่หน่อที่จะเอามาผัดต้องเอาไปต้มให้สุกก่อน เพราะว่าหน่อสดมันจะขม ทีนี้ก็ใส่ ชีใบเลื่อย แล้วก็ตะไคร้ที่หั่นเมื่อตะกี้ลงไป อ๋อ แล้วก็ใส่ใบขิงด้วย อ่ะ ดูหน้าแม่ครัวค่ะ <laughs> อ่า โอเคค่ะ อร่อย แต่เราอร่อยกับเขาไม่ได้นี่สิ เจ็บคอค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ วิถีชาวบ้านเรียบง่าย สบายสบาย กินง่ายอยู่ง่าย กับสาวดอยสตอรี่นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปแว้นกันต่อค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก subscribe ที่ติดตามรับชมคลิปสาวดอยตลอดมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดอยด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ ใบกะเพราก็งามงาม